มาไหว้วันแม่ครับ สวัสดีแม่ แรงแรงก็ขอให้แม่ไม่เครียดแล้วก็เส้นเลือดที่หัวไม่ปูดครับ
เหรอคะเด็กๆปวดไหม
ปูดทุกวันเลยแม่ แม่รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็น เดินมาดูบันไดก็น่ากินนะครับวันนี้เอาพวงมาลัยนะครับมาไหว้แม่เดือนนะครับเนื่องในวันแม่นะครับที่ผ่านมา วันนี้ส่งมาจากนอกเลย
น้องไหน
นอกบ้าน แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกกำลัง เมื่อยังนอนเปล ร้องแล้วซึ้งน้ำตาจะไหล
อะไรเนาะ
มาไหว้วันแม่ครับ สวัสดีแม่ แรงแรงก็ขอให้แม่ไม่เครียดแล้วก็เส้นเลือดที่หัวไม่ปูดครับ
เหรอคะเด็กๆปวดไหม
ปูดทุกวันเลยแม่ แม่ครับ หอมนะส่งมาจากนอกเลยนะ
เหรอน้องไหน
นอกบ้าน
ขอบคุณนะคะโอเค ไปค่ะรายการต่อค่ะ
กินข้าวก่อนนะแม่นะ
ข้าวกันได้ค่ะ
ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็น เดินมาดูบันไดก็น่ากินนะครับวันนี้เอาพวงมาลัยนะครับมาไหว้แม่เดือนนะครับเนื่องในวันแม่นะครับที่ผ่านมา วันนี้ส่งมาจากนอกเลย
น้องไหน
นอกบ้าน แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกกำลัง เมื่อยังนอนเปล ร้องแล้วซึ้งน้ำตาจะไหล
อะไรเนาะ
มาไหว้วันแม่ครับ สวัสดีแม่ แรงแรงก็ขอให้แม่ไม่เครียดแล้วก็เส้นเลือดที่หัวไม่ปูดครับ
เหรอคะเด็กๆปวดไหม
ปูดทุกวันเลยแม่ แม่ครับ หอมนะส่งมาจากนอกเลยนะ
เหรอน้องไหน
นอกบ้าน
ขอบคุณ
นี่นะคะนอกจากแม่นะคะ แม่ผู้ให้กำเนิดนะคะ ลูกชายไรอันกาจบัณฑิตนะคะ แม่แม่ FC ลูกก็จะน่ารักค่ะ สุขสันต์วันแม่นะคะขอให้แม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกไปนานๆ ขอบคุณที่ เปิดรับทุกเรื่องราวในใจหนู รักแม่ที่สุดเลยครับไรอันกาจบัณฑิตวันแม่แห่งชาตินะคะ นี่คือลูกชายผู้น่ารัก เสมอต้นเสมอปลายนะคะ ไม่ว่าทุกเรื่องทุกงานนะคะ ลูกคนนี้ ไม่ทิ้งสักอย่างนะคะ ทั้งแม่เดือนนะคะ แม่เดือนก็คือแม่ที่ทำให้หนูได้มีนะคะ โอกาส มอบโอกาสให้หนู จากวันนั้นจนถึงวันนี้ซุปตาร์ของเรานะคะ ไรอัลกาจบัณฑิตผู้น่ารัก น่ารักมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ลมใต้ปีกนะคะสำหรับทุกเรื่องทุกราวของลูกชายคนนี้ มีให้กับแม่ๆนะคะ คลิปนี้นะคะ คุณย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดี